นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกรหันตะสัมมาสัมพุทธ,ธิเจ้าพระองค์นั้นนาโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสฟังธรรมปฏิบัติบูชาไปในตัวได้แก่การนั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ง่ายสบายไม่ต้องยุ่งยากคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกบริกรรมภาวนาพุทโธรวมจิตรวมใจเข้าไปภายในจิตใจของคนเรานั้นดวงจิตดวงใจที่อยู่ของจิตของใจนั้นมีโยภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไปไม่ได้อยู่ภายนอกภายนอกนี้ทันว่าสังขารมารกิเลสมารขันธมาน มานกิเลสต่างๆนั้นมันวิ่งรอบตัวของคนเราอยู่เวลานั่งสมาธิภาวนาเป็นเวลาตั้งสัตว์อธิฐานในใจของตนว่าจะทำจริงปฏิบัติจริงจะเลิกละตัดปลดปล่อยกิเลสตัณหามาณนะทิฏฐิอันมีอยู่ในจิตในใจนี้ให้หมดไปสิ้นไป อารมณ์เรื่องราวต่างๆอันเป็นอดีตอนาคตไม่ต้องเก็บมาสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ล่วงไปแล้วไม่ควรเอามาคิดนึกในเวลาภาวนานี้และสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงอนาคตตะการข้างหน้าดีชั่วประการใดก็ให้ยกเว้นว่า สิ่งนั้นก็ยังไม่มาถึงไม่ควรไปนึกไปคิดจงรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในดวงใจที่มีอยู่ขณะน,นี้เวลานี้ปัจจุบันนี้นึกพุทโถทุกลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละเป็นจุด เริ่มต้นในการรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นเชียก่อนการปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนานี้จุดแรกก็ว่าวรวมจิตเข้ามาสงบจิตเอาจิตใจให้อยู่ได้ไม่ให้แสสายลุ่มหลงไปตามอารมณ์ต่างๆเนื่อเพียนละเพียนดับอยู่ในหัวใจ คำว่าจิตคำว่าใจนั้นไม่ได้ไปที่ไหนมีอยู่ภายในตัวภายในใจนี้ทุกทุกคนแต่อารมณ์ของใจมันคิดมันนึกมันปรุงแต่งออกไปไม่จบไม่สิน้นด้วยอำนาจของกามตัณหาภาวะตันหาวิภาวะตันหานี่เองพาให้จิตใจดิ้นลนวุ่นวายกระสับกระสาอยู่ตลอดเวลา เวลานั่งสมาธิภาวนาจึงต้องตั้งอกตั้งใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอย่าให้จิตใจมันหลีลงไปหลับอันการหลับไหลนั้นไม่มีประโยชน์สำหรับนั่งภาวนาเพราะพระพุทธเจ้าต้องการสติความระลึกได้ต้องการสมาธิจิตตั้งมัน่น ต้องการปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารเราต้องรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ให้ได้และอย่าไปคิดว่าอะไรอะไรมันก็มีแต่ยากอันคำว่ายากลำบากนั้นเป็นนโยบายของมารกิเลสพยามารมารกิเลสนั้น จะทำดีแล้วมันถึงขัดข้องมีเรื่องขัดคออยู่เสมอไม่ว่าคนใดจะทำบุญให้ทานมานกิเลสมันก็คอยขัดขวางห้ามไม่ให้ทำเหตุการณ์ของมานกิเลสนั้นมากมายหลายอย่างผู้ตั้งใจไม่ดีจิตใจไม่สงบตั้งมั่นแล้ว ย่อมหลงกลมารยาของมารกิเลสอยู่ตลอดเวลาคือมันคอยขัดข้านอยู่เสมอจะรักษาศีลแต่ละครั้งละข่าวก็ต้องตัดสินใจลงไปจริงๆจ,งจึงจะทำได้เพราะว่ามารกิเลสมารกิเลสภายในนี้คนเราไม่ค่อยจะรู้มันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ ไม่ไกลเหมือนอย่างอื่นตัวสังขารมานตัวกิเลสมานเนี่ยมันเชื่อมสอนหัวใจอยู่ตลอดเวลาส่วนมากนั้นก็คือว่ามันห้ามไม่ให้ทำจะนั่งสมาธิภาวนาก็อย่าเพื่อนั่งเลยจะไหว้พระสวดมนต์ก็ผลัดวันกันรุ่งกันเวลาอยู่ ลักษณะอาการอย่างนี้ท่านให้รู้เท่าทันว่าเป็นเรื่องของมารมารผู้ฆ่าผู้ทำลายไม่ใช่ผู้หวังดีให้แก่เราท่านทั้งหลายจงยกจิตใจของตนให้สูงขึ้นอย่าได้ทอดแท้ในหัวใจเพราะว่าคนเหล่านั้นจิตใจเป็นใหญ่เป็นประทาน สำเร็จแล้วเลยดวงใจถ้าาวาใจจะเอาจริงๆแล้วมันได้ทุกอย่างในโลกนี้ในธรรมะนี้ถ้าวาวาจิตใจนี่แหละมันมาทอดแท้อ่อนแอว่าเป็นไปไม่ได้เอาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ถ้าอารมณ์เช่นนี้บังเกิดมีขึ้นก็เลยยุ่งเหยิงไปภาวนาไม่ได้ จะภาวนาเมื่อเด็กเมื่อนุ่มก็ว่ากำลังเพลิดเพลินไปตามอารมณ์กิเลสขอให้ได้รับความสุขสบายอย่างนี้เสียก่อนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มานกิเลสทั้งนะั้นใครไม่รู้ก็หลงติดอยู่ข้องอยู่กับสังขารมานกิเลสมานขันธามานคำว่าขันธมาน โลคประขันของคนเหล่านี่แหละมันเกิดเวเิดเวทนาขึ้นมาอย่างสุขเวทนาสุขกายสบายใจก็ไม่มีเรื่องราวแต่ว่าถ้ามันทุกข์งายขึ้นมาแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยหรือโรคชนิดใดก็ตามเมื่อมันบังเกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์คนเหล่าแล้ว ไม่รู้เท่าแต่กลมารยาของขันธมารยีเลิดมารสังขลรมารมันก็มาเอาร่างกายเอาตัวนี่แหละมาเป็นเครื่องแก้อย่างเราจะนั่งสมาธิภาวนาตัดอกตัดใจออกจากอารมณ์ต่างๆแต่ขันธมารมันก็อ้างว่าเราเน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวบะ ร่างกายไม่สบายบ้างกินอิ่มเกินไปบ้างกินไม่พอบ้างอ้างหนาวอ้างร้อนอ้างฝ้าอ่างฝนอ้างทุกอย่างทุกประการนั่นแหละถ้าผู้ปฏิบัติไม่รู้เท่าทันเลยไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติบูบชาภาวนาเลย กลางคืนก็ว,ว่ากลางคืนกลางวันก็ว,ว่ากลางวันเมื่ออยู่ในที่ทุกทีด้วยผู้คนลดลาคนหมู่มากก็ว,ว่าเป็นเพราะคนหมู่มากเราภาวานาจิตใจจึงไม่สงบระงับนั่นมันก็หลอกลวงอย่างนึงทีนี้เมื่อเรามาสู่สถานที่วิเวกที่ภาวานา ถ้าขึ้นเขามันก็เอาเหตุการณ์ของการปีนป่ายขึ้นเขาเป็นเครื่องแก้เครื่องอ้างว่าเราแก่ชราบ้างหรือเราปีนเขาไม่ไหวจะอยู่ที่นี่ก็ภาวานาถ้าจะไม่ไหวละเมื่อใดจะออกพรรษาจะลาพระเจ้าเือว่ามานสังขารเล่เหลี่ยมมารยาของมานสังขารทางนั่น จะปรุงแต่งอะไรอะไรขึ้นมามันมาอ้างเอาธาตุเอาขันเอาตัวเอาตนนี้ถ้าเราปัญญาอ่อนก็รู้ไม่ทันตามมันไปผลที่สุดธรรมดามานไม่ใช่ผู้หวังดีแล้วผู้จะเอาไปฆ่าใครตามมันไปมันก็ฆ่าทิ้งเท่านั้นเองพระพุทธเจ้าของเราพระองค์รู้เท่าทัน รู้เท่าทันมารกิเลสรู้เท่าทันขันธามารท่านไม่ตามไปท่านตัดทิ้งละทิ้งปล่อยทิ้งวางทิ้งเมื่อตัดออกปล่อยวางออกได้หมดจิตก็ไม่วุ่นวายกังวลประการใดพุทโธอยู่ที่ใจนี้ธรรมโมสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี้ นัง่งสมาธิภาวนาได้ทุกวันทุกคืนทั้งยืนเดินนั่งนอนทุกยิริยาบทการภาวนาที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบไม่เฉพาะแต่น,นั่งภาวนายืนก็ภาวนาพุทโธได้เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาพุทโธได้ไม่ขัดขอ้อถ้าตั้งใจจริงๆแล้วทุกลมหายใจเข้าออก เป็นที่ภาวนาได้ทางนั้นลมเข้าไปก็เตือนใจของเราว่านี่ความตายมันอยู่ที่ลมหายใจอายุไม่ใช่วันคืนเดือนปีอย่างเรานับกันอายุชีวิตจริงๆมันอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละถ้าลมนี้เข้าไปออกมาไม่ได้ก็ตายลมออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ความตายนี่แหละเป็นอุบายตูนจิตใจเราท่านทั้งหลายอย่ามัวไปหวาดสะดุ้งกลัวตายม่อถึงเวลาแล้วท่านว่าตายได้ทุกเวลาแต่เมื่อยังไม่ถึงก็กภาวน,นาทำความเพียรละกิเลสความโกรธโลภหลงในจิตใจของเราให้หมดสิ้นไปไม่ให้จิตใจทอถอย ข้อแทอ่อนแอไม่เอาไม่ให้ใจขุ่นข้องหมองใจด้วยอารมณ์ใดๆให้ใจใสสะอาดเรียกว่าใจแจ้งใจสว่างใจดิบใจดีใจหยุดใจอยู่ใจรู้ภาวนาอยู่ตลอดเวลาอันรูปขันนี้มันเปลี่ยนไปมาวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่า ได้แก่ยืนเดินนั่งนอนมันก็วนอยู่เท่านี้แหละตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายก็ยืนเดินนั่งนอนอยู่อย่างนั้นมเมื่อผู้ปฏิบัติมาเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจียนภายในจิตใจของตนแลว้วก็จะได้เล่งภาวนาตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญไม่ท่อแทอ่อนเอในหัวใจ เมื่อว่าตั้งใจอยู่พิจารณาอยู่ซึ่งรูปนามกายใจอันนี้อีกไม่นานก็ต้องแก่ชราลงไปโดยลำดับลาดับทีนี้เมื่อแก่ชราก็ไม่ชอบแล้วเพราะว่าคนแก่นั้นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอะไรมันก็มารวมเข้าไปเมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงยิ่งจิตก็ไม่ชอบ เพราะว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นมันแสดงใกล้เข้าไปหามรณะ,ะกรรมฐานคือความตายแกมาเท่าไหร่ความเจ็บปวดทุกขเวทนาในร่างกายสังขารนี้มันเกิดมีขึ้นมาเองไอสิ่งที่ไม่ดีนะั้นเราไม่ปราถนาก็จริงแต่มันก็บังเกิดมีขึ้นมาได้ จึงต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูบชาภาวนาในจิตในใจของเราให้มันจริงๆในเวลาสูดลมเข้ามาก็ให้จิตใจโล่งปร่งเย็นสบายเหมือนธาตุลมลมออกลมเข้าลมนี่จะนั่งนอนยืนเดินอย่างใดธาตุลมก็มีอยู่อย่างเก่านี่แหละ จะเห็นได้ง่ายๆก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าออกนี้เป็นอุบายภาวานาของพระพุทธเจ้าเราวันที่พระองค์จะได้ตัดสลูพระองค์ภาวนาอนาปาลมหายใจจนจิตใจท่านสงบระงับต,ตั้งนั่นเป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิ ในคืนวันนั้นเป็นวันเดือนเ่นพระองค์ก็ดิดตัดกิเลสเหล่านั้นให้ขาดสะบั้นหันแหลกลงไปตั้งใจบริกรรมภาวนาเอาดวงจิตดวงใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติอยู่เสมอทุกคนถ้าาวาตั้งใจปฏิบัติจริงๆจังๆแล้ว ไม่ต้องไปล่องขอจากพระพุทธเจ้าเป็นการทำความเพียรละกิเลสในจิตในใจในตัวของเราเองไม่มีผู้อื่นจะมาละกิเลสให้แก่กันได้บูแป่เวลาคนเราบริโภคอาหารถ้าเราไม่บริโภคให้แต่ผู้อื่นเขาบริโภคเราจะอิ่มไหมมันก็อิ่มไม่ได้ การปฏิบัติบูชาภาวนาจึงเป็นเรื่องของตนคนเดียวไม่ใช่เรื่องหลายคู่หลายคนจะมาช่วยได้ห้องหัวใจมันมีอยู่ดวงจิตด,ดวงใจอันเดียวนเละเมื่อกำลังจิตใจของผู้ใดมีความสามารถอาจหานเด็ดเดียวไม่มีความท้อถอยพุทโธในใจเนืองนิดติดต่อกันไปจริงๆ ไม่นานความรู้ความเข้าใจย่อมเกิดมีขึ้นโดยเฉพาะคือความสงบจิตสงบใจเมื่อสงบจิตใจลงไปได้ปัญญาวิชาความรู้มันก็อยู่ในดวงจิตดวงใจนี้เองเมื่อมีอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นนั่งแบบไหนก็เป็นนั่งภาวนาทั้งนั้นคือใจมีสติอยู่ภายใน โยนโยนที่ไหนที่โยนของเรานั้นก็เป็นที่ยืนภาวนาทั้งนั้นไม่ต้องไปหาสถานที่ภายนอกค่านหาสถานที่ภายนอกเลยไม่รู้จักการตั้งอกตั้งใจไม่รู้จากรวมจิตใจของตนเข้าไปภายในปล่อยให้ถีมีถีมมิทะความง่วงเหงาเหานอนเข้ามาทับถมใจก็เลยไม่รู้เรื่องแล้วลู่ลาว นั่นทุกลมหายใจเข้าไปทุกลมหายใจออกมาตวนใจของเราให้รู้สึกว่าเหมือนกับความตายจะมาถึงเข้าอย่างนั้นแหละคนเราแม้จะอยากหลับอยากนอนอย่างไรถ้าความตายมาใกล้เข้าล้วมันนอนไม่ได้อย่างว่าไปภาวนาอยู่ในป่าเสือโครง่งมันมาเฝ้าจะกินเลือดกินเนื้อเราอยู่นะ มันหลับไม่ได้แหละกลัวตายกลัวเสือกินดังนั้นเราต้องตั้งใจอยู่และลึกถึงอยู่ซึ่งความตายจิตใจจะได้ผ่องใสสะอาดปราศจากมนทินโทษกิเลสราคะโทสะโมหะจะได้เบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป เมื่อกิเลสหมดไปสิ้นไปแล้วอันนั้นแหละสำคัญถ้ากิเลสยังไม่หมดไปสิ้นไปนี่ตัวกิเลสราคะโทสะโมหะนี่มันมารยาสาไถมีอยู่ทุกเวลาถ้าเราหลงก็ได้หลงไปถ้าเรารู้ก็ได้รู้ไปอนะ ให้ทุกทุกคนรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจของตนให้เต็มที่อย่าได้มีความพลั้งเผลอเรียกว่าสติสติความระลึกได้ก็คือจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในนี้เองเป็นผู้ระลึกได้ระลึกได้ว่าอย่างไรระลึกได้ว่าเวลานี้เดี๋ยวนี้ขณะน,นี้เป็นเวลา ภาวนาทำใจให้สงบระงับเป็นเวลาสร้างคุณงามความดีใหม่ในหัวใจของเราเมื่อจิตใจดวงนี้มารวมมาสงบตั้งมั่นอยู่ภายในแล้วก็เย็นอกเย็นใจสบายในอกในใจนั่นเอง ให้พากันรวมกำลังความสามารถอาหารขึ้นมาในจิตใจของเรานั้นเรียกว่าตั้งใจเอาให้มันสุดแรงเกิดไม่ยอมให้กิเลตตันหามานะทิฏฐิอันหนึ่งอันใดมาชักจุงพยุงให้จิตใจหลงไหลไปตามอนาจของตันหาทุกขณะทุกเวลาจงเป็นผู้ตื่นอยู่ไม่ให้จิตใจมันหลับ เยอวลวงกำลังตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้ได้ได้อะไรดีอะไรก็ไม่มีอะไรดีเท่ากับการภาวนาละกิเลสการเพ่งมองในใจของเราเองว่าเป็นทุกข์เป็นความเดือดร้อนอยู่ตลอดการคนเราทุกคนนี้แม้ตัวเราบุคคลอื่นแว่ากก็เหมือนเหมือนกันมีชาติความเกิดเป็นทุก เป็นการลิเริ่มมีสลาความแก่มีมาลณะคือความตายมาลณะภัยคือความตายนั้นไม่มีบุคคลผู้ใดจะรักษาได้ง่ายแต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆก็ไม่ใช่เป็นของญาติมันอยู่ในวิสัยของผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัตินั้นตั้งหก พากันรวมกำลังตั้งมัน่นลงไปในจิตใจจริงๆจิตใจนั้นมาอาศัยอยู่ในเรือนล่างคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละได้แก่เกสาผมโลมาขนนะขาเลบทันตาฟันตาโตจตตะโจหนังมังสังเนื้อนาฮารูเอ็นอัธิกระดก อัติมินทางยั่วในกระดูกวักกังม้ามหาทยังหัวใจยะกะนังตับกิโลมะกังพังคือปิอากังไตปับผาสังปอดอันตังไสใหญ่อันตะคุนังไสน้อยอุตริยังอาหารใหม่กะรีสั่งอาหารเก่ามัทเกมัทธรงคัง,งยั่วในสมองศีรษะ ติดตังน้ำดีเสียมหางน้ำเสลตุบโคน้ำเหลืองโลหิตตังน้ำเลือดเจโทน้ำเหงือเมโทน้ำมันข้นอัสุน้ำตาวะสาน้ำมันเหลวเฮโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมมกลาจิกานั่งขข้อมุดตังน้ำมูด อาการสามจุดสองนี่ท่านให้พากันกำหนดพิจารณาให้เห็นว่าเป็นของปฏิกูลโสโครกในร่างกายของเหล่านี้ต่างหากว่ามีอะไรมาถูกมาตำเข้าเมื่อขาดนิดหน่อยเท่านั้นแหละเลือดจะไหลออกมานี่ยร่างกายสังขารไม่ใช่เป็นของสวยของงามไม่ใช่เป็นของยั่งยืนถาวรชั่วฟ้าชั่วดิน เมื่อมันเกิดขึ้นมาได้มันก็มีความตายได้เนี่ยนั่นทุกลมหายใจเข้าออกยาได้ประมาทมองเห็นชีวิตของเราจะแตกดับอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกการหลับนอนก็หลับไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้เอาปัจจุบันธรรมเข้าไปจับเอาไปสอน เมื่อสอนโดยจิตใจมันก็ตั้งมั่นลงไปได้จงพากันรวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้สามารถอ่านหานไม่ให้มีความมิตกวิจารณ์ฟุ้งซ่านลำคาญไปตามอำนาจกิเลสน,น อบายต่างๆดังกล่าวมานี่เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความ